อ่ะชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อเล่นครับพี่
เอาทำสัญญาก็ต้องใช้ชื่อจริงสิวะ
เอาพ่อตั้งหรือแม่ตั้งครับ
เอาที่พ่อหรือแม่มึงตั้งก็ได้
งั้นเอาพ่อตั้งแล้วกันนะครับ ผมชื่อ กฤษดาครับ
กฤษดา
ครับ
มันสะกดยังไง
กอไก่ครับ
อ๋อกอไก่ แล้วตัวอะไรต่อ
ลอลึ
รอลึ
ครับ
อ๋อลอลิงสระอึ
ไม่ใช่ครับ
รอเรือสระอึ
ไม่ใช่อะ
รอจุฬาสระอึ
ไม่ใช่ครับพี่
รอลึยังไงวะ
คือก็ ถอถุงมีหางอะนะ
ถอถุงมีหาง
ครับ
ถอถุง มีหาง
ลากลงมาครับ
เออเว้ยกลายเป็นรอลึเลย
ครับ
ไม่น่าเชื่อมันเป็นไปได้เนี่ย เป็นตัวอะไรต่อ
สบฤษีครับ
สบฤษี
ครับ
อ้าวเวรแล้ว ลิควิดเปเปอร์ไปไหนวะเนี่ย
เอามาใหม่พี่
เขียนผิดเดี๋ยวจะลบ
ลบทำไม
จะเขียนสบฤษีไปเขียนบอยไม้
โอ้ยไม่ต้องลบหรอกพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ก็ เอาไม้หันอากาศยัดไส้ตรงบอใบไม้สิครับ
งั้นเหรอ
นั่นๆตรงนั้นนะ
ไม้หันอากาศ
ตวัดเลยพี่
ปุ๊บ
ยัดไว้
เอาเฮ้ย กลายเป็นสบฤษีเลยทีแรกเป็นบอยไม้พอยัดไส้เข้าไปกลายเป็นสบฤษีเฮ้ยเอ็งนี่ใส่เรียนสูงหัวดีจริงเว้ย ต่อไปตัวอะไรต่อ
ดอครับ
ดอเด็กหรือดอผู้ใหญ่
ดอเด็กครับ
ดอเด็กนะ ตัวดอนี่เขียน ตีโค้งเขียนยากมากเลย ใช้วาดเป็นรูปได้ไหม
อย่าครับพี่ อย่าวาดเป็นรูปครับเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดให้มันโค้งของมันดีแล้วครับ
จะพยายามนะ
ครับ
ดอเด็กนะ
ครับ
ดออะไรต่อ
ดออาครับ
ดออากับดอลุงนี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลยครับ
ยังไง
คือดออาจะออกแหลมๆครับดอลุงจะเป็นเกลียว
อ๋อลุงอ้วนนะ
ครับ
ครับผม ลุงอ้วนต้องตัวอาต้อง แหลมๆหน่อย
ครับ
กฤษดา นามสกุล
หีบนอกครับ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วครับพี่
ทำไมจะไม่ใช่ก็หีบนอกนี่ไง
คือพี่เขียนถูกครับแต่แบบมันห่างไปหน่อยอะพี่อย่าเขียนห่างสิครับ
มันเว้นไม่ได้เหรอ
เว้นมันก็น่าเกลียดสิครับพี่ถ้าพี่เอาไปรวมกันแบบนี้นะครับมันนามสกุลผมมันก็ไปอยู่บนหน้าอกกันสิครับเนี่ย
เองก็อ่านรวบคำสิ อย่าเรื่องมากเลย อ้าวเธอชื่ออะไร
จอมใจหีบนอกค่ะ
อ๋อ จอม ใจ หีบนอก
เหมือนกันครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่บนอกเหมือนกัน เคยอยู่บนอกเขาไหม
อ๋อ ไม่หรอกครับผมจะไม่ให้เมียขึ้นอกขึ้นหน้าหรอกครับ
ถือเหรอ
มันจะเหม็นนะพี่
เอา มันมีกลิ่นมันเหม็นทำไมไม่ใช้แลคตาซอยอ่ะ
โอ้แลคตาซิดค่ะ
อ๋อ
ใช้แลคตาซอยมดดำจะขึ้น
อ๋อเธอเคยใช้อ่ะ
เรียบร้อย
ครับผม
ค่าเช่าเดือนละ1,800นะ
ครับเดือนละ1,800
มัดจำล่วงหน้า3 ปี
ฮะ มัดจำล่วงหน้า3 ปี
ใช่ไง
โอ้ยพี่จะบ้าหรือเปล่าครับทำไมที่นี่ทำงี้ที่อื่นเขามีแต่มัดจำล่วงหน้าแค่3 เดือนเท่านั้นแหละ
แต่ที่นี่คิด3 ปีที่อื่นจะคิดเท่าไหร่กูไม่รู้แต่ที่นี่คิด3 ปี
โอ้โหเดือนละ1,800มัดจำล่วงหน้า3 ปีนี่เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย
450
ฮะ
พี่ไปอยู่ที่อื่นเถอะแปลกๆนะ
จะบ้าหรือไงไปทำไมที่อื่น นี่มัดจำ3 ปีแค่450 บาท
อ่ะ
ฉันว่ามันมั่วแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับตกลงครับพี่มัดจำ450อ่ะนี่นะครับอันนี้400นะครับพี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะครับผมและอีก50อ่ะ
50อีก50ครับ
1 2 3 4 450โอเค จ่ายเงินข้อนี้นะ อยู่กันยาว
ครับ และที่ห้องนี้มีอะไรบ้างฮะ
โอ้ยมีทุกอย่างอะเฟอร์นิเจอร์นะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หรือเครื่องเล่นดีวีดีหรือจะเป็นเตียงตู้เย็นมีครบ
โอ้โหดีเลยครับ
แต่มันมีข้อแม้นะใช้ได้แค่3 วันนะ
ทำไมฮะ
หลังจากนั้นก็ต้องไปให้ห้องอื่นก็ใช้
เอ้าทำไมมันไม่อยู่กับผมตลอดเลยครับ
มันจะไปอยู่ได้ไงของมันมีชุดเดียวแบ่งๆกันใช้ไปห้องนี้3 วันห้องนี้3 วันห้องนี้3 วัน แล้วบอกไว้ก่อนนะว่าถ้ารีโมทเนี่ยทานหมดห้องไหนห้องนั้นต้องรับผิดชอบ
โอ้ย
จะห้ามไปเปลี่ยนที่ตัวจอเครื่องเลยนะไม่ได้เลยนะถ้ารู้นะปรับ3 เท่าตัวเลยนะ
ครับครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์นะห้ามไปเที่ยวไหน
ทำไมครับ
ต้องอยู่ที่นี่ตลอดเพราะว่าต้องช่วยเขาล้างส้วม
ฮะมีล้างส้วมด้วย
มันเป็นส้วมรวม
โอ้ย
โอเค
เสร็จแล้วนะครับ
450เรียบร้อยแล้วนะอ่ะ นี่กุญแจห้อง109 อยู่ข้างก็ได้อ่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ ไปครับไป
แปลกๆนะพี่นะ
เออ
450นี่เราคิดเกินมันยังไม่รู้ตัว มันนอกไอ้ชนบทไอ้กันดาร สมองหมาปัญญาควาย โง่โดนให้เขาหลอก3 ปี